พี่น้องมาประเมินสาปลามานี่ มาจิตต้มปลากันได้พี่น้องกำลังสูบอยู่ เออแล้วได้จับดอก สูบสูบอยู่ฝุ่นฝุ่นมันสูบอยู่ เออ บ่ทันได้บกน้ำทันได้แห้ง บกกำลังสูบ ตั้งเชียงสูบนี่นี่ผู้จับกำลังเตรียมที่ลงอยู่นี่พนักงานจับนี่ นี่จับเพราะมันบกน้ำแห้งก็นี่ก้อนคอย ลงจับได้เพราะว่าป่ามีอยู่พี่น้องป่าหลายแท้เนี่ยน้องนี่ แต่เนาะป่าเนาะหมานมาเนาะ
เนี่ยลองหัน
เอาให้ได้ต้มเด้อพญาอินได้มั้ยนี่ใช่ล่ะ
มันเละๆมันไหล
สาน้องรอบ้านนี่ล่ะ
มันเจ็ดผมคนน่ะมัน
ยายมันไปยายมันไปจับไว้ก่อนเออ เอายายหลุดยายหลุดเอาไว้นั่นน่ะอยู่หันละ โชว์เลยโชว์เลย แต่มาพี่มาพี่โอ้ดึงตัวแล้วนั่นนั่นนั่น นะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องนี่ ปลาคอได้หนอง หนองหน้านี่ หน้าเราบ้านหนองเราบ้านแล้วครับพี่น้องนั่นใส่กันไป เอามากินต้มปลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่นี่ เตี้ย ดุกตีละตัวใหญ่วะ เอานั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว อ๋อจับเกิด ได้บ่
เอาละ
อืม
ท่านกูเมื่อย
เท่าทักเออเอาได้ได้ปลาจับจับรถจับรถ เออ มันว่านั่นดอก
ก่อนใช่หรอก
คอยเห็ดเฮ้ย โชว์เลย โอ้ยนั่นน่ะเอาว่าไปหยัง จับดีๆ
แต่ของตะการกันแย่ก็นี่
เออหนึ่งโตอะไรก็แย่กันพี่น้องนี่อ่ะอ่ะ เจ็บเลย ได้ต้มเยอะดอก
โอ้ย
กันละคือภาษาบัดนี้
ย่านผู้นั่ง
นั่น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 เอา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 
กันแล้ว
พอปะเอา
กินไหมเขาอันนี้
นั่นนั่นนั่นแล้วไปแล้ว เอาเอาเอาไว้เอาไว้
โอ้ยนี่มันกูละเนาะ
ไปลงไปลงไปผู้เทียนน่ะ
เมื่อมันเสียได้เสียไปแท้น้ำให้แต่
เออกับไปสารถ กติผู้สูบละสานั่น ผู้เชียงสูบก็ต้องรับผิดชอบหน้ามันละ ก็สาคู่สาต่อไปหล่นเพราะนี่ท้อง เอากับคู่กระถังสาอีกวิทย์อีกแล้วก็จะได้จับก็เห็นตัวปลา
เมื่อเมื่อย้อนกู
เออมันคู่กันยังมันมี เอาไปแล้วไปแล้วตัวนึงปุ่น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 
แต่แล้วพี่น้องเอ้ย
จับเอาจับเอาจับเอาก่อน
จะจริงๆนะ
อย่าให้มันนั่นลงน้ำอีก ในโอกาสจับเลย มันจะเข่าว่าละน่ะพี่พี่พี่ลงว่าพี่เราพี่ ลงว่าพี่พี่ลงน้ำเลยนี่
ไปนำเล็กแล้วสร้างมันเถอะ
จับเอาให้ได้จับเอาให้ได้ อย่าปล่อยมันไป
ไปไง
ใส่ละเอาจับขึ้น จับสองมือแล้วก็เตอเออเอามับนี่ เอาอยู่เอาอยู่โอ้ย เดี๋ยวลงน้ำแล้วนั่นนั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หยอกก็หันเจ็บ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยนั่นนั่น
หยอกลงไปหยอกปลานั่น
คุบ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 รัดไว้รัดเออ รัดทั้งตาไว้ อ๋อบ่เนี่ย
บ้ากลับไปคน
เอา เอายาง ใส่ละมายางมาพี่เลยนี่ เอามาใส่ดิเออ ตัวบอกไงพี่น้องเห็นบ่นี่ขอใหญ่อีกแล้วตัวหนึ่ง
เอาไปใส่ให้ มันลงแต่ไข่เนี่ย
มันก็ได้ใกล้ๆเออมันต้องเห็น
ลงคลิปได้ไหมโชว์ได้ไหม
ชัดๆ
มันจะขยายภาพเองตัว
ใส่ตาเลยเออ นั่นตรงไงครับ
ไปขอตาบ่ล่ะพ่อยัง
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน อย่ามันหลุดมือนะ
บ่หอดไปแห้งไปบ่หอดป้ามันละ
เอ้ยบอกไงปลาช่อนเนี่ยเช่ ครับมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม
เดี๋ยวจะเพิ่ง
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ้าว
เดี๋ยวเพิ่งพักก่อน
อีกหนึ่งตัวเอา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  ขึ้นมาแล้วมาไม่ยังมายัง
หาตากล้องแล้วไปหาตากล้องแล้ว
มาไม่ยังมายังขึ้นมาแล้ว นั่นนั่นนั่นรัดไว้นั่นนั่น มันน้ำยากคนมันนั่นนั่นเนาะ
ใหญ่
มันทางมันยาก
ผมแค่เอวเนาะ
ขุบเลยเบ้าหวิงบ่หวิงบ่ เอานั่นไปแล้วเตะขึ้นมา ไปแล้วบานนั่นนั่นนั่นเห็นเยอะ
อัน หนูหนู
ต้องสาบอกจับปึ๊บเรียบร้อย
หนูเมื่อยแล้วจ้า แต่แล้ว
ที่นี่ว่างนี่ทั้งนานี่แล้วเนี่ยทั้งหนาวะนี่
แต่แล้วไปไง
ทั้งหนานี่แม่เราอมแม่เออน่ะ
ป้าไปก็จะคลิปแตกกันด้วยมือนี่เนาะ
ลงนั่นละเท้าลงไปหานะยกลงมาต่ำๆ
โอ้ยกูก็หาดอกไม้
ไปทาง
กูได้เนาะ
ไปทางซ้ายอย่างน้อย เออว่างหาละข้าวลงมึงว่ามันมาหันละ นั่นนั่นพูดพูดพูดขึ้นปั๊บเลยพี่ พี่พี่มาแล้วลงลองละ เอาหวิงเอาหวิงน้ำ
เดี๋ยวมัน
มาตอนไหนมันหลุด เอออีกหนึ่งลาย ครับเอาเดี๋ยวละ อีกหนึ่งแต้ม
อ่ามันว่าพี่ว่าหนูก็สิสู่เพื่อกันล่ะค่ะ
เออเอา ได้ต้มเลือกพี่น้อง
ต้องดูเลยต้องแม่
ได้หลายตัวแล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่
อันตัวนึงก็ต้มสองตัวก็ต้มมันเก่าละ
ตัว
อ่า
อันนี้ปลาดุกแม่ไปไง
ปลาดุกเนี่ย สายปลาดุกขึ้นไหมนี่บ่กำลังเอานี่บ่
ให้สูใต้เขียนอยู่หันกู
เออ
ใส่ปลาดุกอ่า
บวชเดี๋ยวมาแห้งเรา
กูน่ะ
นี่ปลาดุกอีกหนึ่งลายเอา
เอ๊ะปลาดุกเลี้ยงหมุยเลย
ปลาดุกกระลาบ
ใส่
กูน่ะ
คือไปหลังน้ำแต่ก็ตีแล้วนี่
ลาบลาบลาบปลาดุก
กูน่ะ
เอออ่าอ่าอ่าใส่ตาเลย
ปวดมา
มีอยู่ป่ามีอยู่นี่ปุ่นปุ่น
ไอ้ปลาดุกป้าคือที่เลี้ยงเนี่ยเราจะปลาดุกอะไร
ทั้งดุกทั้งปลาช่อนปลาคอล่ะ ไม่เห็นแต่ปลาหมอปลาเข็งว่าเห็นนะ
ใจนะ
ปลาใหญ่กินเบิดเหรอ
เออได้หลายอยู่
เดียกับตามา
พอไง
ใช่ล่ะ
ปลาดุก
เอามาดุกอีกแล้วอ่า
ย้อนมา
พี่เจมานะเอามันบ่เข่าเนี่ย
ปลามันหลายก็ยังว่าแต่มันจะได้เขียดต้ม
อันนี้ก็ปลาดุกหนึ่งนะมัน เป็นดินตัวมันเป็นปลาดุกแล้วได้หลายตัวแล้วเอา
แต่ว่าจะได้ปลาขาวอบแห้งกับ
เอามา
ปลาอย่างมาเนี่ย
เมื่อกูจะมุดจิตต้มได้มิวบัดนี้กันจะได้ดูปานนั้น
นั่นอีกหนึ่งตัวมันมันมัน
กูสานะ
ทำแน่ง
อ่ะดู
ใส่ละใส่ละ
นั่นๆเห็นแล้ว เนี่ยบรรลุอื่นคือบ่ย่านบรรลุนี่คือย่าน
นี่
ได้หรือยัง ดุกตัวได้หลายแต่ปลาดุกตัวเนาะ
ไม่กล้าจับเขาแล้วบัดนี้
โอ้ยตัวพ่อน้องมันทำเขานี่
หาสายตา
แต่ว่าแต่มันอยู่ใส่ท่านเอง
จับหลายตัวยังไม่กล้าจะติ
เอ้ย
อ่านปลาดุก
นั่นเขาจับตะปะคอหรอก
เอาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว
โอ้ยลูกกูเมียกูคืออึดแต่ว่า
จับ
ลูกเมีย บอกเอาขึ้นหนึ่งน้องนั่นเมีย
เอามาจบเป็นได้ที่บอกใคร
พี่ได้ปลาดุกน้องได้ปลาขาวครับ
เอาปลาขาวหน่อย
ปลาปลาขาวเขาไปซิวไปซิวเอาเนาะ
เฮ้ย
เอากระคักสู
โชว์เลยเอาเอาอยู่เอาอยู่ รัดรักรัก พี่พี่ลงทางพี่เหรอ
ตกมาคุณหรือตกมาครับ
ทางหลังทางหลังทางหลัง
ไหน
ไหน
พี่ไปทางหลังพี่เออแล้วมาทางผู้หญิงนี่ละ
โอ้ยแม่น้ำ
แม่นปะ
คือมันตะปลาดุกแต่ยายนี่
ย่าให้มันปักจากของ
เอามือไปหน่อยหนึ่งหมดเท่านั้นนะ
ถากซื้อดอก
อยู่กับผมมันต้องปวดหรอก
อ่าดุกอีกแล้วเอา หมันปลาดุกยังไงเนาะน้องนี่
เอาพ่อพ่อปลาดุกติดได้เขาว่า
เออ ได้แต่ปลาดุกหลายตัวอยู่
โอ้ยผู้ใด
โชว์เลย
หันหลังให้ทันเตอ
พี่ขอจ้า
แม่ตัวนี้พี่น้องไง
พี่ขอจ้า
ตัวนี้ละว่าหันแค่น่ะ
มาหยังปลาดุกปลาคอน
ปลาคอ
ปลาคอยังตัวนี้โอ้ตัวนั้นหลาตัวแรงมากหันละเออเช่เลยเอาละเอาละเข้าแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวสัก มาได้สอบของว่าท่านจะฟ้องว่าได้
ลงไปเลยลงเลยเช่ ตัวนี้ครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่แล้วนี่ ตัวนี้เป็นโลแล้วเนี่ยเนาะ
แม่สาวไปถอยน้ำ
ได้โลแท้อาเช่ลงตาลงตา
ป่าอยู่ในหนองน่ะนะ
ตอนนี้มันเต้นอยู่นะ
หมันหมันหมัน
ป้าดผมลางานมา ออกเว้นมาจับไปเจ้าโดยเฉพาะเลย
เอากระต้ามาแจกเอากระต้าตัวเดียวก็แม่
ว่ามัน
บ่เบิ่งดอกเดี๋ยว
เอาใส่เด้อน่ะนะ
จะป้าได้กับไปชัวร์รถ
ได้ปะล่ะ
มันมาตัวเดียวได้หอดสอง
เอาเอาใส่ใส่เลย ปาดตัวนี้กุ้มเล่น โอ้คักคักคักแล้วพวกเราพวกก่อน
มันมาตัวเดียวได้หอดสอง
สองตัวเอาใส่ตาก่อนเด้อยืนยันก่อน ยืนยันตอน
เอ้ย ยืนยันตัวตน
ยืนยันในตาก่อนไหมของตา
เออยืนยันตัวสิเดี๋ยวจะเพิ่งมา
ยืนยันตา เออเอา
อันตัวนี้ขึ้นในตา
อ่าได้ป่ะ
ใส่ผู้สาวไปคนนี้
ได้ภาษาป่าไปแต่เบิ้งนี่ได้ป่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งหาคนนี้
ครับใส่ขวถังสาดเอาเลยเด้อ
ใส่ผู้สาวคนนี้ที่
ครับป่าตัวสาน้ำตัววิดน้ำตัว แต่ละโอ้โชว์แล้วบุตรตัวหนึ่งน้อง ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เขาไปเอาอยู่
บกเรียบร้อยจับปลาอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่
ถึงอ่ะ
เออปลาเจ๋งเป็นไงเตี๋ยโอ้โอ้ตัวใหญ่แต่พี่น้อง
เดือนละห้าแสน
ปนเนียม
บ่ได้ป่านนั้นเขาก็อ่อนไปไม่ได้ละไม่ไอ้กินก็ได้โอ้เนาะ กูบ่เคยรู้ฝันเลย
เอา
พูดน่ะ
นั่นเด้กับตัวนึงอีกนั่นนี่
เบิ่งนี่แม่
คุณไปถึงไงคุณอ่ะ
โพูดปลาเจ๋งกับมีปลาคอกับมีตัว่
นี
คักหลาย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 คักปลาผุดบืดรถ
จะได้สิมาอันจะไปเตะกี่
เออ
มึงอย่าไปไกลมันเด้อมันแล่นต่ำมึงเด้อ
อ่า ตัวใหญ่น่ะ เอาว่านะ เราจี้ถูกแล้วเดี๋ยวเราออกไปนะ
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
เราไปล้างมือเลย
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่อ้า
ได้หลับไปใส่หลับ
ปลาดุกใหญ่ไปแล้ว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 
นี่ ขนมแบบนี้ไม่แต่ปล่อยให้ตีลิ้นละใครนะ
แตกไปแล้วคุณ
โอ้ไปกันเลยทั้งนี้ก็จมแขงจมขาอยู่
ไปทาง
มาแล้วมาแล้วมากล่องแล้ว
คุณอะปลาดุกไปญี่ปุ่นไปประทัด
หวิงหวิงคุบ
เอาได้แตก
แต่ในขณะมาจากทางสุปนัน แต่อยู่อันประเทศสุมุนตัวนี้ก็นี่เด้อ
เออเขาจะมีลังเกียจเลย
พี่หมี
เอ๊ะหัวกระได
มาเลยรางวัลที่หนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาดุกใหญ่
ครั้งเดียวนั่นแหละที่จับปลาได้
ปลาดุกใหญ่
เที่ยวดูซื้อกระไร
คิวมียัง
เอาไปยังท้องมานี่นี่นี่
เดี๋ยวนี้แล้วก็คักเบิ่งเนี่ยมันตรงงามก็ยังนี่ได้เลยเนี่ย้
แล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้วันนี้แล้วโอ เจ๊กเจ๊กตัวใหญ่เลย
เอา
อ่ามาอีกแล้วหนึ่งตัว
มันกำลังขึ้นเนาะ
ดุกไม่ได้ดุกตัวนี้
นี่ตะดกเลยบัด
เออมันกระดูกเลยป่ะในช่วงหลัง
จับเอาจับเอามันขึ้นแล้ว
ไม่ต้อยเลย
ช่วงหลังมันกระดูกเลยป่ะนี่
มันหมุดตมโดนแล้วมันก็จากนั่นที่มัน โชว์เลยโชว์เออ อีกแล้วหนึ่งตัวมันจะต้อง
เก่งเลยดีกว่าหยวกหยวก
เฮ้ยล่ะเออปลาดุกป่ะ
ปลาดุกปลาเด็กมาตำพริกอะไรดีเฮ่
ปลาดุกยายโอเจ
ไตรไตรเขมรเขาว่าไตรไตรไตรเน่งให้ไตร
ปลาดุกปลาเด็กเอามาตำพริกอะไรดีเฮ่
เออกับปลาดุกอีกรอบคน
โอเอก
อีกตัวหนึงบอกเอานั่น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  พอดีละเพชรช็อตนั่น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  จับขึ้น ได้บ่ เออเอา อีกตัวหนึ่งบอกไงเนี่ยปลาคอเตะออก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 
กานีนะ
ขาลีน่าดำเอ้ยเนาะ เออเอา คุบหัวจับหัว เน็กรถไหม เออนี่นี่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ลูกใหญ่กันนี่ก็ได้ ใหญ่ก็หนาพระยินพุ่นนะ
พูดอะ
อ่าตัวครับเนาะ
ปลาดุกใหญ่ดีอ่ะ
มันสวยๆแล้วพี่น้อง
ไปวะ เอาเยอะก็อีกนะตักมาโลด เล่นล่างไงล่างให้มันหล่อโลด
นอนไปเลยรถ โอ้หลายปลาคอกับตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ก็มีปลาคอปลาดุก แต่หลายบ่ สรุปแล้ว พี่น้องปลาพิเศษตัวตัวนี้ เนี่ยครับปลาในองค์น่ะหลายตัวอยู่ หลายตัวเติบอยู่
เออใครอยู่นั่น ปลาก็โตตรงนี้อยู่
หลายตัวอยู่ โอ้
ถ้าปลาปีนี้ก็ซ้ำนี่เนาะอะไรซ้ำนี่มันดีแล้วล่ะ
เออมันมันค่อยหลายเนาะครับสรุปก็ได้หลายต้มอยู่นี่พี่น้อง
ปลาดุกนี่ตัวใหญ่มาดูปลาดุก
โอ้
เดี๋ยวนี้ห้วยเลยปลาดุก
นี่แหละเนาะครับสาน้องหนึ่งก็ได้จำนี่ปีนี่ จับขึ้นมาได้กับ จีไทยไฟเหรอพี่น้องเลยนี่ นี่จีเผากินตัวภาษาปลาแล้วมันก็